สินะครับ
โอเค
เนี่ยฮะโบสถ์หลังเนี้ยนะครับโบสถ์หลังที่อยู่ทางขวามือที่มีสองหอคอย
ค่ะ
โบสถ์เนี้ยนะครับคือสถานที่ถ่ายทำนะฮะตอนช่วงที่
เนี่ยเคยมาแล้วโบสถ์ เนี่ย
นางเอกแต่งงานกับพระเอกนะครับ
สถาบันมันจะอยู่ริมทะเลสาบ โมนเซ
ได้มาถ่ายทำกันที่บริเวณโบสถ์ตรงนี้จริงๆแล้วก็สถานที่ในตอนคืนนี้จริงๆนะครับ
ครับนี่คือเมืองมอนเซ ซึ่งมีทะเลสาบนะครับแล้วก็จะมีสถาบันที่เรียกว่าสถาบัน
สถานที่โมน เนี่ยค่ะ Limnology Institute of Limnology
วิทยาการทะเลสาบหรือลินโนโลจี ซึ่งท่านศาสตราจารย์ดร.ลองศรีสนอเมืองก็มาเป็น นักวิจัยอยู่ที่นี่หลายเดือนแล้วนะครับ นี่ก็ให้ดูหน่อยแล้วเมื่อสักครู่นี้ก็จะมีที่โบสถ์สอง
เนี่ยแหละ
นี่ครับทะเลสาบมอนเซ่นะครับทะเลสาบมอนเซ่นะครับทางด้านขวามือ
ยอดอันนี้คือทะเลสาบ นี่คือทะเลสาบ มอนเซ่นะครับ
ใหญ่ไหมยาวไปไหม
ก็ ไม่ใหญ่มากค่ะกลางๆ
นี่ท่านศาสตราจารย์ดร.ละอองศรีสนอเมืองซึ่งท่านเคยมาอยู่ที่นี่ประมาณ 3-4 เดือนนะครับ
ก็ ใกล้เคียงกันค่ะแล้วก็เนี่ยเราก็นั่งรถนะ
ก็จะมีการศึกษาวิทยาการที่เกี่ยวกับสัตว์น้ำ
วันนี้อุณหภูมิจะค่อนข้างสูงกว่าทุกๆวันนิดนึงนะครับดูจาก
ตัวเล็กๆสัตว์เล็กๆที่อยู่ในทะเลสาบ แล้วก็ท่านอาจารย์ละออง
พยากรณ์อากาศแล้วเนี่ย
เช้า
ศรีเอง
นะครับอุณหภูมิ
นั่งเรือ
ก็
สูงสุดจะ
อยู่
เป็นคนศึกษา
อยู่ที่ประมาณ
เรื่องสัตว์น้ำในภาคตะวันออกเฉียงเหนือ
18 องศา นะครับ
นี่ไง
แล้วก็ตั้งชื่อ
ถึง 22 องศา
ภาษาเป็นชื่อวิทยาศาสตร์ประมาณ30ชนิดนะครับ
นะครับ วันนี้อุณหภูมิจะสูงขึ้นหน่อย
รวมทั้ง
นะครับด้านขวามือนะครับ
เมือง
ที่สวยมาก
ทะเลสาบมอนเซ่นะครับ
แงวเมืองไอตัวอะไรอะแมงแงวแมงแงวซึ่งเป็น
แมนออนค่ะ
สมัยเราเป็นเด็กเราก็เป็นอาหาร
ใช้อะไร จักรยาน
ทานด้วย
อ๋อโอ้ยรถค่ะ
ครับ
แต่แถวนี้ไม่ได้ขี่จักรยานไปไม่ได้มันใหญ่
นี่คือทะเลสาบขอทานโทษอาจารย์ชัดๆเลย
แต่อยู่ในเมืองก็เดินเอา
ยาวเลยนะ ยาวมากเลย
ค่ะใหญ่ ใหญ่
ยาวไปเรื่อยๆ
สวยสวย ก็คนที่จะเรียนเกี่ยวกับ ทะเลสาบต้องมาเมืองนี้ค่ะ
ทำไมเขาต้องเลือก
ทะเลสาบที่สวยนะอาจารย์นะ
เพราะว่าเขา ก็ อาจจะเป็นที่สวยงามมั้งคะก็เลยมาตั้งสถาบัน
ทำให้ผมนึกถึงลำตะคองอาจารย์ ทะเลสาบลำตะคอง
แล้วตอนหน้าหนาวมันเป็นน้ำแข็งด้วยไปเดินกันบนทะเลสาบ
ครับ
มันเป็นน้ำแข็งนั้นเนี่ยมันแต่ว่าต้องเลือกที่เดินถ้าเดินไม่ดีจะตก
ทุกคนก็จะ เล็งตาไปที่ทะเลสาบ
แล้วก็ เขาจะมันเป็นเหมือนแลบที่ดีฮะ ก็จะมีเรือสถาบันมีเรือแล้วก็พาออกไปเก็บตัวอย่าง ทุกอย่างเลยตัวเล็กๆในน้ำหรือวัดคุณภาพน้ำวัด แสงคือเรียนเกี่ยวกับอะไร ปัจจัยทางกายภาพปัจจัยชีวภาพอะไรที่มีผลต่อการแพร่กระจายของ พืชสัตว์ ก็ไม่ใช่เฉพาะไรน้ำเป็นสัตว์ค่ะเป็นพวกแพลงก์ตอนพืชด้วยสาหร่ายพืชน้ำ กุ้งปลาเท้าก็เยอะมากค่ะที่เนี่ย
นั่นเดี๋ยวทำไมเราไม่ได้กินปลาเท้า
แล้วเขาจะพาไปกินปลาเท้าย่างอร่อยมากลมควัน
แพงกว่า
มันกลิ่นมันอร่อยเหมือนปลาหลอดบ้านเราเลย
โอ้ยอร่อยกว่าค่ะมันก้างมันอ่อนๆก้างมันแล้วก็ส่วนใหญ่เขาจะทำลมควันค่ะเขาจะมีโรงงานลมควัน
ครับ
ต้มยำน่าจะอร่อย
ก็อร่อยค่ะ แล้ว คอร์สนี้ดีอย่างนะคะพอตอนเรียนเกี่ยวกับเรื่อง ปลาคาร์ฟอ่ะมันเป็นเหมือนปลามีเกล็ดพวกปลากลุ่มปลาตะเพียนปลานิลปลาในเขาให้ไปเรียนที่เชโกเป็นเดือนก็เลยได้ไปเชโกด้วย1
อ๋อ
เดือนคอร์สนี้ดีมากเลยเพราะว่ามันย้ายที่ไปเรื่อยๆ
เป็นโครงการอะไรครับอาจารย์
เป็นของยูเนสโกค่ะยูเนสโกให้ทุนแต่ออสเตรียเขาเป็นเจ้าภาพ
อ๋อ อ่า อ่า
แล้วเขาก็คัดเลือกเอา
นักวิทยาศาสตร์
นักวิทยาศาสตร์แต่ละประเทศไปมีจาก
จากประเทศต่างๆมีทั้งหมดกี่คน
ประมาณ20 คนค่ะ
ครับ
จากเอเชียจากอเมริกาใต้จากแอฟริกามันก็เลยมีเพื่อนหมดทุก
ครับ ครับ
ประเทศนะคะ
ครับตอนนี้เราก็จะเบรกมาชมรายการ
ตอนนั้นยังไม่ได้เรียนปริญญาเอก ก็เป็นค่ะ
บันเทิง
ก็เลยทำให้
ที่ข้างหน้านี้ก็เป็นเส้นทาง
ปริญญาเอก
ไปสู่เมืองไปสู่ประเทศเช็กนะครับ
ก็เลย
โอเค
ตอนนั้นยัง